เฮ้ย เอ้ยเอาเออเอาเออเจอเจอเจอ
โดเรมอนตอนมันเทศแบรนด์เนม
เฮ้ย
ใจแอนมีอะไรเหรอ
โนบิตะเองเหรอแกดูนี่ดิแกดูดิ
กระเป๋าหนังสือนี่นะ มันมีอะไรงั้นเหรอ
โนบิตะจ้ากระเป๋าหนังสือเนี้ยเป็นของยี่ห้อกัชเชียวนะ
ฮะกัชที่เป็นแบรนด์เนมสุดหรูน่ะเหรอ
สมกับเป็นแบรนด์เนมชื่อดังอย่างกัชแม้แต่โนบิตะยังรู้จักเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องมีคำว่าแม้แต่ได้ไหมเนี่ย
ผิวสัมผัสลื่นสบายไม่มีเจ้าไหนเหมือน
เริ่มอวดโอตามสไตล์อีกแล้ว
ที่เจ๋งที่สุดก็คือโลโก้นี่แหละเห็นไหมดูสิดูสิโลโก้เนี่ยนี่แหละคือสัญลักษณ์ของกัชล่ะแสดงให้เห็นถึงความหรูหราเป็นไงจ๊ะชิซุกะจ๋ายอดใช่ไหมจ๊ะ
กระเป๋าหนังสือน่ะแค่เอาไว้ใส่หนังสือเรียนก็พอแล้ว
นี่แหละน่าฉันถึงได้เซ็งผู้ที่ไม่รู้จักคุณค่าของสิ่งของฟังนะโนบิตะนี่มันยี่ห้อกัชเชียวนะ
เนี่ยแกจะไปพูดแบบนั้นได้ยังไง ก็นี่คือโนบิตะแกอย่าลืมสิ
นั่นแหละสินะก็ได้แค่นี้แหละนะจริงๆด้วย <laughs> คนอย่างโนบิตะเราจะไปรู้ถึงข้อดีของสินค้าแบรนด์เนมสุดหรูอย่างกัชได้ยังไงกันเล่าจริงมะ
โถ่เอ้ยกัชอะไรนะบ้านฉันน่ะมีของแบรนด์เนมที่เจ๋งแล้วก็หรูเลิศกว่านี้ตั้งเยอะนะไม่อยากคุย
พูดจริงอ่ะงั้นก็เอามาให้ดูหน่อยแด่ถ้าไม่มีมาให้ดูแล้วก็นะ
ได้ฉันจะทำทุกอย่างเลย เฮ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ย ไม่มีเลย
โนบิตะทำอะไรอยู่หน้ากลับมาแล้วก็ไม่บอกเลยนะ
แม่ฮะกลับมาแล้วฮะ
ไม่ไหวเลยมาแอบค้นลิ้นชักของแม่ตามใจชอบได้ยังไงกันน่ะ
คือผมอยากจะขอยืมของแบรนด์เนมหน่อยนะฮะแม่
บ้านเรามีของแบรนด์เนมที่ไหนกันเล่า
ทานแล้วนะครับ
โดเรมอนฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องน่ะ
ไม่ได้นะนี่เป็นแป้งทอดที่ฉันไปซื้อมาจากร้านโดราด้วยความยากลำบากเลย
เฮ้ยของอย่างนั้นนะช่างเถอะนะ
จะเป็นยังไงก็ช่างงั้นเหรอ
เฮ้ย
เอา เป็นไง
อร่อยจังเลย
นั่นไงใช่ไหมเล่าเพราะว่าแป้งทอดของร้านโดรานี่นะเป็นเหมือนกับของแบรนด์เนมในวงการแป้งทอดเลยนะจะบอกให้
ใช่เลยแบรนด์เนมนี่แหละ
แบรนด์เนมมันทำไมงั้นเหรอฮะ
โดเรมอนนายไม่มีของแบรนด์เนมอย่างอื่นมั่งเลยเหรอ
ของแบบนั้นน่ะไม่มีหรอก
อะไรกันมันต้องมีบ้างสินะของแบรนด์เนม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 
นี่แสดงว่าคุณจะไปสัญญาอะไรไม่เข้าท่ากับเซนเดโออีกแล้วล่ะสิเนี่ย
ปิ๊งปังถูกต้องคือฉันไปพูดว่าของแบรนด์เนมที่เลิศหรูกว่ายี่ห้อกัชของเซนเดโอนะฉันมีเยอะแยะเลยดิ
โถ่นายเนี่ยนะอะไรอะไรก็จะเอาแต่พึ่งพาฉันตลอดเลยนะ เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะขอโทษเซนเดโอแล้วก็บอกไปตามตรงซะเลยว่านายน่ะไม่ได้มีของแบรนด์เนมอะไร
เชื่อจะให้ขอโทษเซนเดโอกันเหรอเมินซะเถอะแต่ว่าเรื่องของแบรนด์เนมจะทำยังไงดีนะ
ฮ่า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 
เฮ้ย
ว่าแต่เห็นหน้าเจ้าโนบิตะบอกว่ายินดีทำทุกอย่างเลยเนี่ยจะให้ทำอะไรดีละแอน
ก็ให้ยืนรับหมัดเทพเจ้าดาวเหนือฉันสัก100 หมัดดิ
เฮ้ย
จึ๊ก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 อย่างเงี้ย
อะไรกันนะ
ให้ตีลังกาเดินรอบเมืองซะเลยดีมะ
เงี้ย แบบนั้นก็ดีเหมือนกันนะแต่ถ้าใจดีก็ต้องให้ทำทั้งคู่เลย
นั่นสินะ
เฮ้ยโอ๊ยอะไรเล่า
ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกเอ้ย
ถ้าไม่มีของแบรนด์เนมให้เขาดูฉันก็ต้องเดินตีลังการอบเมืองเลยแถมยังต้องโดนชกอีกตั้ง100 หมัดเลยด้วยอ่ะ
อ่ะก็ทำตัวเองนี่นะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิช่วยฉันหน่อยไม่ได้เหรอ
โอ้จริงๆเลยนะ
จะเอาอะไรออกมาให้เหรอ
ช่วยไม่ได้ดีนะ อ่ะมันเทศแบรนด์เนม
ไม่มันเทศเหรอมันไม่ใช่ของแบรนด์เนมสักหน่อยนึงนี่
จุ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 นี่ไม่ใช่มันเทศธรรมดานะ
ฮะ
ก่อนอื่นก็ต้องหักมันเทศนี่ออกมาครึ่งหนึ่งก่อนอ่ะปึ๊ก นี่ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ฮะ รูปหน้าโดเรมอนนี่แล้วต้องทำไงต่อเหรอ
โนบิตะช่วยไปจ่ายตลาดให้แม่หน่อยสิ
โอ้ยตอนนี้ผมกำลังยุ่งอยู่เลยอะแม่
ยุ่งอะไรกันไม่เห็นจะทำอะไรเลยนี่นา
นี่ทำอะไรอะ
โนบิตะฟังอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ออกไปจ่ายตลาดให้แม่หน่อยนะ
อ๋อแม่ฮะเอากระเป๋าแบบนี้ไปจ่ายตลาดมันจะดีเหรอฮะ
เอ๊ะ ตายแล้วชินนี่คิดจะเอากระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรูลายหน้าโดเรมอนไปใส่เนื้อใส่ผักเลยเนี่ยอุ้ยไม่เอาไม่เอาเสียดาย
โอ
มันก็เป็นแบบนี้แหละนะพอเอามันเทศแบรนด์เนมนี่ปั๊มลงไปไม่ว่าจะเป็นของแบบไหนก็จะกลายเป็นของแบรนด์เนมสุดหรูไปเลยล่ะ
้ ดีจังแฮะถ้าอย่างนั้นก็ตานดินสอนี่ก็เป็นของแบรนด์เนมได้เหรอ
ก็แน่นอนอยู่แล้วพอเอามันเทศประกบกันลายหน้าของฉันก็จะหายไปเสร็จแล้วก็เอาไปส่องหน้าแบบนี้ที่เมื่อกี้นี่แหละ
แบบนี้เหรอ
นั่น ทำเหมือนกันเลยเห็นไหม
ออกมาแล้วลายหน้าของฉัน แล้วก็ปั๊มลงไปบนดินสอนี่นะ เรียบร้อย สองคนนั้นต้องอ้าปากค้างแน่ๆเลย
จะโนบิตะไม่มาสักที
สงสัยคงจะหนีไปแล้วละมั้งเนอะ
เงยนายสองคนคอยนานหรือเปล่าอะ
เจ้าโนบิตะให้คอยซะนานเลยนะถ้าบอกว่ามีอะไรให้ดูแล้วก็แกไม่รอดแน่
ถ้าไม่มีของที่เจ๋งกว่ากัชของฉันนายต้องตีลังกาเดินรอบเมืองด้วยล่ะ
แล้วก็โดนหมัดเทพเจ้าดาวเหนืออีก100 หมัด
น่าน่าตันตันเดี๋ยวนี้ก่อนนะ
อะไร
ฮะอะไรกันนี่ก็แค่ดินสอทะ
เฮ้ย นี่นะ
นี่มันดินสอรูปโนบิตะที่ของแบรนด์เนมชื่อดังนี่นา
ดินสอรูปโนบิตะที่มันแบรนด์เนมชื่อดังนี่ โอ้คารวะ
ของแบบนี้ใช้ได้หรือเปล่าอ่ะ
เป็นของแบรนด์เนมที่สุดยอดจริงๆขอโทษที่เราไม่เชื่อนายขอ
เป็นของแบรนด์เนมที่สุดยอดจริงๆขอโทษที่เราไม่เชื่อนายน่ะ
ถ้าเข้าใจก็ดีละฉันไปละ
คารวะ
<laughs> เห็นหน้าสองคนนั้นแล้วมันสะใจชะมัดเลยฮะเฮ้ยจริงสิเอาดินสอนี่ไปให้ชิซุกะดูดีกว่า
นี่จ้าโนบิตะเชิญเลยจ้า
ขอบใจนะ
อะไรเหรอของดีที่พูดถึงนะ
<laughs> นี่ไงฉันอยากจะให้ดินสอนี่เป็นของขวัญนะ
ว้าวนี่มันดินสอรูปหน้าโนบิตะที่เป็นแบรนด์เนมสุดหรูเลยนี่นา แต่ว่าของแพงแบบนี้ฉันคงรับไว้ไม่ได้หรอกนะ
ไม่อยากได้เหรอ
ก็อยากได้อยู่หรอกจ้า
ถ้างั้นก็ไม่เห็นต้องคิดมากเลยรับไปเถอะเพราะว่าฉันตั้งใจเอามาชิสุกะอยู่แล้วละจ้ะ
ขอบใจมากเลยนะโนบิตะฉันจะเก็บไว้ในตู้เซฟอย่างดีเลยล่ะ
อู้อย่าพูดอย่างนั้นสิลองใช้เขียนดูดีกว่านะ
อ๋อจ้า มันเสียดายของนะเขียนไม่ออกเลย
งั้น ฉันจะช่วยเขียนเองนะ
อ๋อจ้า โอ้ยตายหักแล้วอ๋อ
ชิสุกะแหมแค่ไส้ดินสอหักเท่านั้นเองเวอร์จังเลยเป็นลมไปละ
หมีจังนะจะกลับมาหรือยังนะลองไปดูดีกว่า
ไม่ว่าจะดูกี่ครั้งก็เป็นกระเป๋าที่เลิศหรูจริงๆ
โอ้โหสงสัยจะได้ผลเกินไปหน่อยแล้วแฮะ
สุดยอดเลยเฮ้ยจริงสิคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ <laughs> นี่แหละนี่แหละ ตามไม่หมดสิ เอาของพวกนี้ เอาไปทั้งหมดเลยเอาไปแจกให้ทุกคนเลยแม่เรานี่ช่างใจคอกว้างขวางจริงๆ
โนบิตะแม่ลืมบอกไปเลยเรื่องจ่ายตลาดน่ะ อุ๊ยมันเทศนี่
มีจังจ๋าแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะน้อง เฮ้ย ใจแอนเซนโอนี่
อ้าวโดเรมอน
อ่ะแล้วจะหอบอะไรไปไหนเล่า
ได้ยินว่าถ้ามีเกมหรือหนังสือการ์ตูนสนุกสนุกเขายินดีให้แลกกับยางลบแบรนด์เนมสุดหรูชื่อดังด้วยล่ะ
ฮ่าอย่าบอกนะว่าเขาคือ
ใช่โนบิตะนั่นไง
นั่นไงหนอเอามันเทศไปใช้ตามใจชอบเรื่องจะเอามาทำเรื่องแบบนี้อีกเหรอเนี่ย
ชิโร่รีบไปเดี๋ยวหมดนะเดี๋ยวเข้า
เออนั่นน่ะสิไปแล้วนะ
แล้วโนบิตะอยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่ที่ลานว่างไงเล่า
ต้องรีบไปหยุดโนบิตะแล้วล่ะ
ทุกคนไม่ต้องแย่งกัน ถ้ามีหนังสือการ์ตูนหรือว่าเกมสนุกสนุกฉันยินดีให้แลกกับยางลบแบรนด์เนมสุดหรูชื่อดังอยู่แล้วเลยจะไม่ต้องแย่งกันนะ
อันนี้โนบิตะทำอะไรอยู่นะฮะ เอามันเทศแบรนด์เนมมาใช้ทำเรื่องใจร้ายแบบนี้ได้ยังไงเล่า
ใจร้ายที่ไหนกันเราทุกคนนะเขาดีใจออกจะตายไปเห็นไหม
ก็ใจร้ายตรงที่เอายางลบธรรมดามาหลอกให้เขาเห็นว่าเป็นของแบรนด์เนมเพื่อแลกกับการ์ตูนนี่ไงเล่าเอายางลบตัวนั้นมาเดี๋ยวนี้เลย
ใครจะให้กันล่ะแหละ
อ่ะฮะ ฮะหยุดนะหยุดนะ
ให้โนบิตะ
เอา
โอ้อะไรกันนี่อะไรกันนี่อะไรกันนี
รอด้วย
่
ด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ตื้อจริงๆเลยพวกนี้
เฮ้ยอันตรายอันตรายโนบิตะอันตราย
คิดเหรอว่าฉันจะหลงเชื่อ
ข้างหน้าข้างหน้าระวังข้างหน้าระวัง
อ๋ โอ้ตายละ เขาดูดิ นี่ยังลบเปียกหมดเลยอ่ะ ใช้ไม่ได้แล้วแบบนี้
โนบิตะไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม
โนบิตะฉันเอาหนังสือการ์ตูนมาให้แล้วไอ้ยังลบแบรนด์เนมมาสิ
คือว่ามันกลายเป็นแบบนี้ไปหมดแล้วอ่ะ
ฮะอะไรกันล่ะเนี่ยนี่มันพวกยางลบเก่าที่ใช้แล้วนี่นา
โอ้ย โอ้ใช่ใช่
ของแบบนี้ใครอยากจะได้กันเล่าบ้าแล้วไงกลับไปกับพวกเราสุดโถ
กลับ
ไปเถอะ
ไม่น่าจะกลายเป็นแบบนี้ไปได้เลย
โอ้ยก็กรรมมันสนองเพราะทำเรื่องไม่ดีอะสิ
โอ้จริงด้วยแค่เอามันเทศมาปั๊มใหม่ทีมันก็
อ้าวนี่โนบิตะ
อ้าว
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้เอามันเทศแบรนด์เนมคืนมานะ
ไม่มี ก็ฉันวางไว้ตรงนี้นี่นะแต่ว่ามันไม่มีอ่ะ
ไหน ฮะอ้าวเฮ้ยไหน
แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ไม่มีเหรอไม่มีเหรออ้าว
แม่ฮะเห็นมันเทศในห้องผมไหม
อ้าว
อ๋อมันเทศน่ะเหรออ๋อมันเทศน่ะเหรอแม่เอามาทำมันเผาแล้วล่ะ
โอ้ย
เอ้ย
ไม่ได้แล้วปั๊มไม่ติดแล้วด้วย
ก็มันกลายเป็นมันธรรมดาไปแล้วนี่นา โอ้โหเอ้ยน่ากินดีแฮะเอาละคราวนี้ก็หลอกใครไม่ได้แล้วนะเอากินเลยเอาอร่อย
โอ้ยถ่ายจริงแม่เนี่ยสงสัยเพิ่งเมื่อกี้ทานมันเผาเข้าไปนะ
เสียงก็เพราะกลิ่นก็เลิศเป็นผายลมที่หรูเลิศจริงๆน่าประทับใจ
ใช่สุดยอดจริงๆเลย ช่วยผายลมให้ฟังอีกสักครั้งได้ไหมครับคุณแม่ขา
ช่วยทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับแม่
เอาพูดอะไรกันนะนี่แม่อายนะเนี่ยแม่ทั้งสองคนเนี่ยอย่าพูดอะไรแปลกๆได้ไหม
โอ้โหเพราะพริ้ง
โอ้ยแล้วโอ้
อายจังเลย
หวานแหววสุดยอดจริงๆครับ
สุดยอดจริ งๆ